เรามาทวนกันนิดหนึ่งนะจ๊ะ
ครับ
เราคงจำได้ว่าสองพ่อลูกช่างจักสาน
ครับ
ได้สร้างบรรณศาลา ถวายแด่พระปัจเจกพุทธเจ้าถึงเจ็ดพระองค์ใช่ไหมจ๊ะ
ครับผม
ที่มาอยู่จำพรรษา และคอยอุปถากท่านจนกระทั่ง ทั้งพรรษาเลย
ครับผม
แล้วก็ต่อมาเมื่อสองพ่อลูกละโลกแล้วก็ไปอยู่บนสวรรค์
ชั้นดาวดึงส์
ชั้นดาวดึงส์
ครับ
พ่อก็ลงมาเกิดเป็น
พระเจ้ามหาปนา
พระเจ้ามหาปนาทะ
ครับ
ใช่ไหมจ๊ะ
ครับ
ซึ่งมีปราสาท แก้ว
แก้ว
ทองแก้ว เจ็ดชั้น
ครับ
ได้เกิดที่อานุภาพแห่งบุญของตัวเองแล้วก็เทวานุภาพ
ครับ
ที่ท้าวสักกะเทวราชทรงให้พระวิษณุกรรม เทพบุตรมาเนรมิต
ครับผม
ปุ๊บขึ้นมาเลย
ครับ
จำได้ใช่ไหมจ๊ะ
ได้
อ่าเป็นปราสาทส่วนตัว
อืม
นี่เนาะ
ครับ
เกิดขึ้นอย่างแบบโอปปาติกะ ตามทันใช่ไหมจ๊ะ
ครับ
แล้วก็ หลังจากนั้นพระเจ้ามหาปนาทะก็
สวรรคต
สวรรคต ปราสาทก็จมลงไป
และครับ
ในแม่น้ำคงคา
ครับผม
เพราะว่าไม่มีใครมีบุญพอที่จะครอบครองปราสาทนี้ได้
ครับ
แล้วก็ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์
ครับ
แล้วก็ พอถึงสมัยพุทธกาล
ครับ
นี้
ครับ
ก็ลงมาเกิด เป็นภัททชิกุมาร
ครับลูกเศรษฐี
และลูกท่านภัททิยเศรษฐี
ครับผม
ซึ่งเป็นหนึ่งในห้าของมหาเศรษฐี
ครับ
ของเมือง นี่จ้ะ ตามทันนี่ไหมจ๊ะ
ทานครับ
แล้วก็
มีปราสาทสามฤดู
มีปราสาทอยู่สามฤดู
ครับ
ฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาว เวลาเคลื่อนย้ายปราสาทที่ก็เกิดการโกลาหล
ครับ
และก็เป็นที่ตื่นตาตื่นใจของชาวเมือง ก็ทำอย่างนี้แล้วจะพระติชิกุมารก็ปลื้ม
ครับ
ที่มีคนมาชื่นชม แต่อยู่ๆวันหนึ่งก็
ไม่มีใครมาปลื้ม
ไม่มีใครมาปลื้มด้วย อืมตัวก็เลยเอ๊ะอะไรมาเกิดขึ้น นี่เนาะ แล้วก็พอลูกข่าวจากลูกน้องบริวาร
ครับ
ว่าอีนี่นายจ๋า
จะ
อ่า
ไปตอบพระพุทธเจ้า
นี่นะ พระเจ้าท่านมาแสดง ธรรมเนี่ยโปรดสัตว์โลก
ครับ
มาตั้งสามเดือนในวันสุดท้ายแล้ว
ครับ
ว่าอีนี่นายจ๋าควรจะไปฟังธรรม นี่เนาะ เออ แล้วก็
ไป
เลยไปฟังธรรม ไปท้าย ไปที่หลังก็นั่งกันเต็มหมดแล้ว
ครับ
ก็เลยต้องไปยืน
ท้ายศาลา
ท้ายศาลาฟังธรรม
ครับ
จนกระทั่งบุญเก่าได้ช่องก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์
ครับ
พอบรรลุเป็นบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ ตรัสถาม
พ่อ
ภัททิยภัททิยเศรษฐีผู้พ่อ
ครับ
ว่าจะให้ภัททิชิ กุมารซึ่งตอนนี้เป็นพระอรหันต์แล้วเนี่ย บวช หรือว่า จะให้ตาย
ครับ
ถ้าอยู่เป็นคองฆราวาสเนี่ย ฆราวาสชีวิตฆราวาสไม่อาจที่จะรองรับ คุณของพระอรหันต์ได้ ธรรมของพระอรหันต์ได้ พ่อก็เลือก บวชดีกว่า
ครับ
ยังเห็นหน้า จากเป็นดีกว่าจากตาย
ครับ
อย่างนี้นะแล้วก็มีพระลูกชายเป็นถึงพระอรหันต์
ครับ
ตัวเองจะได้มาเข้าวัดฟังธรรมปฏิบัติธรรมแล้วก็บำเพ็ญบุญ
ครับ
โอ้ เป็นสิ่งที่ดีมาก เราคงตามกันทันใช่ไหมจ๊ะ
ทานครับ
อืม แล้วปราสาทแก้วอ่ะ
อยู่ใต้แม่น้ำคงคา
อยู่ใต้แม่น้ำคงคา
ครับ
เป็นหนึ่งในปราสาทสามฤดูเปล่าจ๊ะเนี่ย
ไม่ใช่
อืม แล้วตอนเป็นพระสัชชิกุมารนี่ขึ้นมาหรือเปล่าจ๊ะ
ไม่ไม่ไม่คือ
ขึ้นขึ้นหรือเปล่าจ๊ะ ตอนเป็นพระสัชชิกุมารเนี่ย
ไม่คือ
อ๋อยังไม่ขึ้นครับ
ยังไม่ขึ้นนะ แล้วทำไมไม่ขึ้นนะ
เออ
กลับไปปราสาทสามฤดูนะ
ครับ
ตอนนี้ยังน่าจะยังอยู่มั้ง
อ่า ใช่
ขอยืมจักวัน
จักวันนะ แต่เมาสักกี่วัน
ส่วนลูก สองคนพ่อลูกพ่อมาเป็น อย่างดังกล่าวแล้วนะจ๊ะซึ่งตอนนี้พ่อมาเป็นท่านพระทัชชีแล้วบวชแล้ว ลูกจะไปเป็นพระเจ้าสังขบรมจักรพรรดิในยุคของพระศรีอริยเมตไตร
ครับ
ปราสาทนั้นต้องไปคอยตรงนู้น
โอ้
นี่เนาะ คอยลูกชาย
ครับ
ตอนเป็นพระเจ้าสังขบรมจักรพรรดิ แปลว่าตอนมาเป็นพระทัชชิ กุมารนี่ ปราสาทนี้ก็ไม่ได้ขึ้นมาเนอะ
ครับ
เออนี่ก็แปลกนะ ที่คือสิ่งที่น่าศึกษาน่าสังเกตคือ
เออ
มนุษย์ก็ดีตำแหน่งมนุษย์ก็ดีตำแหน่งเทวดาก็ดี ตำแหน่งคนจนตำแหน่งพระราชา
ครับ
ตำแหน่งของมหาเศรษฐี ดูเหมือนเป็นของกลางนะ
ครับ
ตำแหน่งกลางๆใช่ไหมจ๊ะ
ครับ
ถ้าประมาทในการดำเนินชีวิตไม่สั่งสมบุญก็ไปเกิดเป็นคนจน
ครับ
ถ้าหากไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต นี่สั่งสมบุญบารมีและถูกล็อกบุญ
ครับ
ได้เจอเนื้อนาบุญอย่างเช่นพระปัจเจกพุทธเจ้าเป็นต้น โอ้บุญก็ส่งผล
ครับ
ทำให้ ไปเกิดเป็นชาวสวรรค์ไปเกิดเป็นพระราชามหากษัตริย์ เกิดเป็นเศรษฐี
ครับ
อย่างนี้เนาะ แล้วตอนสุดท้ายก็ได้บรรลุมรรคผลนิพพาน แต่เรามาทวนกันสักนิดหนึ่งก่อนที่เราจะเดินทางต่อไปนี่นะ
ครับผม
เพราะว่าตำแหน่งนี้อืมแล้วแต่ใคร
ครับ
อาจจะปรารถนา จะไปอยู่ตรงไหนเนาะ เมื่อพระบรมศาสดาทรงทราบความคิดของพระภิกษุสงฆ์ที่ยังเป็นปุถุชนเหล่านั้น โอ้ ก็ตอนที่บวชแล้ว
ครับผม
ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับ
ขนาดเหาะเห็นจะๆอย่างนั้น คนที่สงสัยก็ยังสงสัยอยู่ เอ๊ะเหาะ นี่นะ เหาะหรือเหินไปเนี่ยน่าจะเหินจากฝั่งไปเลยเวอ ของเราแค่เดินบนน้ำนี่ก็โอ้โหอเลอเต้แล้ว นี่ในอากาศนะ
เออ
ถ้าอยู่ในเรือลำเดียวกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย
เออ
แล้วก็หายสงสัยแล้ว แต่ยังมีผู้ช่างสงสัย โอ้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึง ทราบพระองค์ทรงทราบ จึงตรัสกับพระภัททิชิว่า ภัททิชิเธอจงทำให้ภิกษุทั้งหลายให้ เหล่านั้นเนี่ย ให้หายสงสัยเถิด พระภัททิชิได้ฟังพระองค์ตรัสเช่นนั้น ท่านก็ถวายบังคมแล้วก็รับพระดำรัสของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยการเหาะกันไปสู่เวหา แล้วมุ่งลงสู่เบื้องล่างของแม่น้ำคงคา
ครับ
จากนั้นท่านก็ไปยืนอยู่บนยอดของปราสาททองแก้วเจ็ดชั้น ที่จมอยู่ใต้น้ำแล้วก็เหาะลอยไปบนอากาศอีกครั้งหนึ่ง้
โอ
เรามาจบตรงนี้ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ใช่
ว่าขนาดนี้ยังหายสงสัยไหม
อ่า
เออ นี่เนาะ
ครับ
โอ้โหตั้งเหาะตั้งหลายที เหาะลงเรือเหาะไปในอากาศ
ลงน้
ลงน้ำแล้ว ขึ้นไปบนอากาศอีกที ตอนใดนั้นเองปราสาททองแก้วเจ็ดชั้นที่มีขนาดใหญ่มหึมา ก็ได้ลอยตามติดพระภัททิชิขึ้นไปในอากาศ
ำโอ้โห
ประดุจเศษธุลีที่ลอยติดปลายเท้าขึ้นมาฉะนั้นโอ
ว้า
้
ว
คือมันสิช่างง่ายได้เหลือเกินโอ้
โอ้
ขอยืมจักเจ็ดวันนะ
ครับเนี่ย
ในจักวันก็ยังดี
ครับ
สำหรับเหตุอัศจรรย์ในครั้งนี้เนี่ย ทำให้พวกชาวบ้านติดตามทรงเสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเหล่าภิกษุทั้งหลายได้เห็นอานุภาพของท่านพระทัชชิ ซึ่งพวกชาวบ้านและเหล่าพระภิกษุสงฆ์ที่ยังเป็นปุถุชนต่างก็พากันตกตะลึง
เออ
แล้วก็รู้สึกอัศจรรย์ใจในสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมากเลย
อืม
อืมยังสงสัยอยู่ไหม
เออมา
อืม
ไม่
เมื่อปราสาททองแก้วเจ็ดชั้นได้ถูก พระภัททชินำขึ้นมาจากแม่น้ำคงคา ลอยปรากฏอยู่กลางอากาศแล้ว
เออ
นี่เนาะ
ครับ
ลอยอยู่นาน
โอ้
ให้ดูจนกว่าจะหายสงสัย
เออ
แต่ขณะที่ปราสาทลอยขึ้นมาเนี่ย ปรากฏมันมีพวกปลาพวกเต่ากบ
อ่า
เขียดอะไรต่างๆเหล่านั้น
เออ
พวกนาคน้ำ
ครับ
ไม่ใช่พญานาคนะจ๊ะ
ครับ
เป็นต้น
อ่า
ติดขึ้นมาด้วย
อ่า
แต่ก็ ติดขึ้นมาได้ช่วงนึงก็พลัดตกจากปราสาท
อืม
ลงสู่น้ำไป
เออ
ซึ่งพวกปลาเต่ากบและนาคเหล่านี้ก็ไม่ใช่ใครอื่น
อ่า
ทั้งหมดล้วนเป็นอดีตพระญาติ
นี่
พระประยุรญาติของพระ ภัททชิทั้งสิ้น สมัยเป็นพระเจ้า
มา
มหาปนาทะ
เออ
ตามทันไหมจ๊ะ
ทานครับ
อืม
เออ
เอ๊ะแล้วทำไมไปเป็น
เป็นปลา
อ่าเป็นเต่าปลาเนี่ย
เออเพราะอะไร
เออเพราะอะไรเนี่ย จากพระประยุรญาติเนี่ยโอ
เออ้
นี่ตระกูลสูงขนาดนั้นเนี่ยนะ ทำไมไปเกิดเป็นอย่างนี้แปลว่าตำแหน่งนี้ก็
ของกลางๆเออ
ของกลางๆเหมือนกัน ที่ไปเป็นดังนี้นี่ เพราะด้วย ความรักและผูกพันหวงแหน
นี้
ในปราสาททองแก้วเจ็ดชั้น
เออ
ที่สวยงามมากเนี่ย
โอ้โห
หลังนี้มาข้ามภพข้ามชาติ
ครับ
จึงทำให้พวกเขาเหล่านั้นเนี่ย หมายถึงพระประยุรญาติในอดีตชาติ ของพระวัฒชิ
ครับ
สมัยเกิดเป็นพระเจ้ามหาปนาทะ ต้องเวียนว่ายตายเกิดวนเวียนอยู่ในปราสาทหลังนี้
โอ้
มานานกว่าพุทธันดรหนึ่งแล้ว
โอ้
เกิดเป็นปลาครั้งแรกก็ยังผูกพัน ตายปั๊บกลับมาเกิดเป็นปลาอีก
โอ้
ก็ยังผูกพันอีก วนๆอย่างเงี้ย นี่ ซึ่งก็คล้ายๆกับพวกปู่โสมเฝ้าทรัพย์นั่นเอง
อ่า
เพราะใจนั้นติดและ ผูกพันในทรัพย์
โอ้
จึงทำให้ต้องมาเกิดเฝ้าทรัพย์
ครับ
ไปไหนไม่ได้
โอ้
นี่แหละจ้า ถ้าผูกพันจนกระทั่งถึงช่วงสุดท้ายของชีวิต ผูกพันถึงนั้นก็แวบไปตรงนั้น
ครับ
โอ้ ไปเฝ้าตรงนั้นนะ
โอ้
แล้วก็มีสภาวะร่างกายใหม่ที่ให้เหมาะสมกับที่จะเฝ้าทรัพย์
ครับเออ
อ่า แล้วก็วนเวียนอยู่อย่างนั้น
โอ้โห
พุทธันดรหนึ่งคือช่วงระหว่างพระเจ้าพระองค์หนึ่งถึงอีกพระองค์หนึ่ง
ครับ
ซึ่งยาวนานมาก แปลว่าโอ้อยู่นี้นานที่นานมาก
ครับ
นี่เนาะ เพราะนั้นหวงแหนทรัพย์นี่ ไม่ดีเลย ควรจะนำออกอย่างถูกหลักวิชา
ครับ
ด้วยการบริจาคฝากฝังไว้ในพระพุทธศาสนานี่นะจ๊ะ หรืออย่างน้อยก็สงเคราะห์โลกเป็นสาธารณกุศล สร้างสาธารณกุศลเป็นต้น แต่อานิสงส์จะได้น้อยกว่าฝากฝังไว้ในพระพุทธศาสนา
ครับ
ซึ่งเต็มไปด้วยเนื้อนาบุญ หลังจากที่ท่านพระทัชชิได้นำปราสาททองแก้วเจ็ดชั้น ขึ้นมาปรากฏอยู่กลางอากาศ อากาศอากาศแล้ว จนกระทั่งชาวบ้านและภิกษุปุถุชนหายสงสัย พระองค์จึงทรงรับสั่งให้ ท่านพระภัททชิ ปล่อยปราสาทนั้นให้กลับลงสู่เบื้องล่างของแม่น้ำคงคาตามเดิม
โอ้
แม่ยุคนี้มันน่าจะเจาะสำรวจนะ
เออ
เอ๊ะแล้วจะเจอไหมเนาะเนี่ย
อยู่ตรงไหนเนาะ
นี่เนาะ มา ขอยืมจักวัน นี่นะ จักวันนี่นะ อืมไปนั่ง คลึมคลึม คลึมสมบัติชาวบ้านเนาะ นี่นะ แล้วครูอยากจะได้เชิญเอามามาเลยเออมานี่นะณมา
มาบวช
นี่นะเออ นี่นะ เออโอ้ ทันทีที่สิ้นพระสุรเสียง ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านพระทัตถิ ก็ได้ปล่อยปราสาททองแก้วเจ็ดชั้น ลงสู่เบื้องล่างของแม่น้ำคงคาในทันที ในทันทีโดยที่ท่านไม่ได้มีความหวงแหน หรือผูกพัน ในปราสาททองแก้วเจ็ดชั้น ซึ่งถือเป็นสมบัติคู่บุญของท่านเลยแม้แต่เพียงนิดเดียว้
โอ
แหมจักวัน
ทั้งวันครับ
นี่นะ เอาไว้คุยเนี่ย
ครับ
ว่าได้ไปอยู่ ปราสาททองแก้วเจ็ดชั้นมาวันหนึ่ง โอ้ครูไม่อยากจะคุย
เจ็ดวัน
ทุก เออเจ็ดวัน ทุกเจ็ดวันเลย วันละนิดจิตแจ่มใส นี่นะ แหมขอคุยสักหน่อย ที่จริงมาโผล่ที่ปราสาทมหาเศรษฐีได้เลยบุญนะ ย่อส่วนมานะ
อาใช่
จะได้ดูเป็นยังไง
เออ
เมื่อพระภัททิชิได้ปล่อยปราสาททองแก้วเจ็ดชั้นไปแล้ว ปราสาทก็ได้จมหายลงสู่เบื้องล่าง ของแม่น้ำคงคาอีกครั้งหนึ่ง
อืม
นี่เนาะ และคงไม่ใช่ไปอยู่ที่ พื้น
อืม
ที่รองรับแม่น้ำคงคาเพราะแม่น้ำคงคาก็ไม่ใช่ว่า
จะ
จะลึกมากมายนะ
ใช่
คงเลยไปกว่านั้นนะคงแหวกเป็นช่องลงไปเลยนะ
เออ
ชักได้ไอเดียแล้วนะ
ครับ
นี่เนี่ย อินี่นายจ๋าใครอยู่อินเดียลองไปดูสิ มีบ้างไหมนะ เออ แต่อย่างไรก็ตาม นี่ ปราสาททองแก้วเจ็ดชั้นหลังนี้ก็ไม่ได้หายไปไหน
อืม
เพราะนั้นอย่าห่วง
ครับ
นี่นะ เพราะมันยังคงรอคอย ผู้มีบุญญาบารมีหรือผู้ที่ คู่ควรแก่การเป็นเจ้าของอีกท่านหนึ่ง
ครับ
บุคคลนั้นก็คือ พระเจ้าสังขบรมจักรพรรดินั่นเอง
อ๋อ
หรือบุตรชายของนายช่างจักสาน ที่ได้สร้างบุญร่วมกันกับพ่อ
ครับ
ในการสร้างบรรณศาลาถวายแด่ พระปัจเจกพุทธเจ้าเจ็ดพระองค์ในภพชาติก่อนๆนู้น
ครับ
นักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาโลกคงจำได้
ครับ
ซึ่งท่านจะลงมาบังเกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิในยุคสมัยของพระศรีอริยเมตไตรสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเอง
สา
อืม นี่เนาะ เราคงจำกันได้เพราะฉะนั้นไม่ต้องทวนนะจ๊ะ
ครับ
อืม นี่ และในยุคของพระเจ้าสังขบรมจักรพรรดินี้เอง พระศรีอริยเมตไตรสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็จะเสด็จ อุบัติลงมาบังเกิดบนโลกของเรา เมื่อเทวดามือโลกธาตุไปอัญเชิญมา โดยที่พระองค์จะทรงบังเกิดอยู่ในตระกูลพราหมณ์มหาศาล ที่บริบูรณ์ไปด้วยทรัพย์สมบัติต่างๆมากมาย เหตุที่พระศรีอริยเมตไตรทรงเลือกลงมาเกิดในตระกูลพราหมณ์ ทำไมไม่ลงในตระกูลของกษัตริย์
ครับ
เพราะในยุคนั้นมนุษย์ล้วนให้ความเคารพนับถือและยกย่อง วรรณะพราหมณ์มากกว่าวรรณะอื่นๆ หลายๆคนคงได้ยินประโยคที่ว่า ชีวิตของคนเราเลือกเกิดไม่ได้
ครับ
ทั้งๆที่จริงแล้วเราสามารถเลือกเกิดได้
ได้
และสามารถออกแบบชีวิตของเราเองได้อีกด้วย
ครับ
ดูอย่างพระศรีอริยเมตไตรดูนี่นะจ๊ะ พระองค์สามารถเลือกเกิดอยู่ในตระกูลพราหมณ์ จะเป็นวรรณะที่คนในยุคนั้น ให้ความเคารพนับถือและยกย่องมากกว่าวรรณะอื่นๆทั้งหมด
ครับ
ส่วนสาเหตุที่ทำให้พระองค์สามารถเลือกเกิดได้ ตอนนั้นก็เป็นเพราะ พระองค์ทรงสั่งสมบุญสร้างบารมีอย่างเต็มที่ เต็มกำลังมาอย่างตลอดต่อเนื่อง และก็ทำอย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ทั้งทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติ สัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขาบารมี ในทุกภพทุกชาติที่พระองค์ทรงลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์ สร้างบารมี จนในที่สุดเมื่อบารมีสามสิบทัศของพระองค์เต็มเปี่ยมบริบูรณ์แล้ว พระองค์จึงสามารถเลือกเกิดได้ตามที่พระองค์ทรงปรารถนา
สาธุ
เลือกลงมาเกิดได้ แต่นั้นลูกๆคนไหนมีความรู้สึกว่า Why
ว่าทำไม
ทำไมเนาะ ในชาตินี้ ตัวเราถึงเกิดมาผิดที่ผิดทาง หรือทำไมเราเกิดมาสบายน้อยขนาดนี้
<laughs> ลำบากมาก
ลำบากมาก ทำไมไม่เกิดมารวย ทำไมไม่เกิดมาหล่อมาสวย
เออ
ทำไมไม่เกิดมามีสติปัญญาที่ ชาญฉลาดเหมือนอย่างคนอื่นเขา
ครับ
เราเป็นแบบนี้เพราะพระประสงค์หรือว่ามารประสงค์
มารประสงค์
หรือว่าใครประสงค์กันแน่
เออ
แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ เราก็ได้เกิดมาแล้ว
ครับ
และก็เป็นไปแล้ว
ครับ
นี่นะจ๊ะใครก็ตามที่เคยคิดแบบนี้ก็ต้องย้อนมาดูตัวเราเองว่า เราสั่งสมบุญสร้างบารมีอย่างเต็มที่เต็มกำลังอย่างพระบรมโพธิสัตว์ท่านแล้วหรือยัง ถ้ายัง
นะ
ก็จงทำซะ
ครับ
นี่นะ แต่ถ้าใครคิดว่าทำได้ดีอยู่แล้ว หรือทำเต็มที่แล้ว
อ่า
ก็ ก็จงทำต่อไป
ไป
เออ อย่าประมาท
ครับ
จงอย่าลืมว่าเรายังตกอยู่ภายใต้ Law of Karma ดังนั้นตราบใดที่เรายังไม่เป็นไทยเป็นอิสระ และยังไม่พ้นจากการบังคับบัญชาของพญามาร เราก็ต้องสั่งสมบุญสร้างบารมี อย่างตอกย้ำซ้ำๆกันต่อไป จนกว่าจะถึงวันแห่งชัยชนะที่แท้จริง
สา
อนุบาลฝันในฝันวิทยา เพื่อการศึกษาความรู้ภายใน อนุบาลฝันในฝันวิทยา เพื่อการศึกษาความรู้ภายใน ฝันในฝันวิทยา เมื่อเราสว่าง โลกก็สว่างด้วย อย่าลืมกันบ้านนะคะ